พระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมากที่สุดพระองค์หนึ่งของประเทศไทยคือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ด้วยเหตุนี้ ราษฎรจึงรัก และเทิดทูนพระองค์เป็นที่ยิ่ง ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จถึงไหน ราษฎรก็พากันไปเฝ้าถึงนั้น มีทุกข์สุขอย่างไร ก็กราบบังคมทูลให้ทรงทราบ เพราะเมื่อทรงทราบแล้ว ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง ทรงเป็นพระธุระสั่งการและติดตามเรื่องโดยตลอด ดังนั้น เมื่อเสวยราชย์ครบสี่สิบปี ได้มีการชักชวนกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ถวาย เป็นพระบรมรูปทรงม้า ที่ลานพระราชวังดุสิต ประชาชนช่วยกันออกค่าก่อสร้างกันคนละเล็กคนละน้อยทั่วประเทศ ได้เงินเกินราคา เงินที่เหลือจากการสร้างพระบรมรูปนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำมาสร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถวายเป็นพระราชกุศล เป็นคุณประโยชน์ในการศึกษาของชาติตราบเท่าทุกวันนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศรินทราบรมราชินี มีพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ในพระบรมมหาราชวัง เสด็จขึ้นเถลิงราชสมบัติเมื่อรัชกาลที่สี่สวรรคต ในวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ขณะนั้น มีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา และกำลังทรงพระประชวรหนัก เนื่องจากยังไม่ทรงบรรลุนิติภาวะ จึงต้องมีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ด้านบริหารแทนพระองค์ ส่วนพระองค์เอง ก็ทรงศึกษาราชการและปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพระประมุขของชาติ ด้านศาสนา และราชประเพณี ระหว่างห้าปีที่มีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินนั้น โปรดในการที่จะแสวงหาความรู้ และผู้ที่มีความสามารถในการงาน ทั้งพระราชวงศ์และข้าราชการ การที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมสิงคโปร์และอินเดีย เป็นผลให้มีการปรับปรุงวัฒนธรรมของไทยที่ล้าสมัย เช่น เครื่องแต่งกายและทรงผม ซึ่งเดิมสวมเสื้อแขนกระบอก มีผ้าคาดเอว และไว้ผมมหาไทย ก็เปลี่ยนเป็นเสื้อชั้นนอกสี่กระเป๋าที่เรียกกันว่าเสื้อราชปะแตน และไว้ผมอย่างสากลเป็นต้น การรับประทานอาหารเปลี่ยนจากนั่งกับพื้น เป็นนั่งเก้าอี้ มีโต๊ะวางอาหาร และใช้ช้อนส้อมแทนเปิบด้วยมือ เมื่อพระชนมายุครบยี่สิบพรรษาก็ทรงผนวช และเมื่อทรงลาสมณเพศก็รับพระราชอำนาจคืนจากผู้สำเร็จราชการ แล้วราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จอยู่ในราชสมบัติ สี่สิบสาม ปี นานกว่าพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ นับตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และเป็น สี่สิบสาม ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างขนานใหญ่ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา การปกครอง และวัฒนธรรม พระมหากรุณาธิคุณมากมายพ้นที่จะพรรณนาได้จบสิ้น ในด้านเศรษฐกิจ ทรงปรับปรุงในเรื่องการคลังก่อนอื่น เพราะรายได้ของแผ่นดินเมื่อต้นรัชกาลมีเพียงปีละ สี่ล้านบาทเศษ ซึ่งก็เป็นแต่ตัวเลขเสียเป็นจำนวนมาก ทรงปรับปรุงจนปลายรัชกาล รายได้ของประเทศเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบ ล้านบาทเศษ ทรงจัดการเรื่องภาษีอากร จากการส่งข้าวออกไปขายต่างประเทศ ซึ่งเคยได้รับเพียง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี ให้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว เป็นพระราชกรณียกิจแรกที่ทรงปฏิบัติในด้านการคลัง ต่อจากนั้นก็ทรงวางระเบียบการคลังเสียใหม่ โดยจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เพื่อเก็บรายได้ของแผ่นดินจากภาษีอากรมารวมไว้ณที่แห่งเดียวกัน เพื่อประโยชน์ในการควบคุมทั้งรายรับและรายจ่าย ซึ่งประสบปัญหายุ่งยากเป็นอย่างมาก เพราะระบบราชการเดิมเป็นระบบจตุสดม มีเสนาบดีหกกระทรวง คือมหาดไทย กลาโหม เวียง วัง คลัง นา แต่ละกระทรวงก็มีกรมย่อยๆลงไปอีก แต่ละกรมแต่ละกระทรวงก็มีรายได้ของตัวเอง มีศาลชำระคดีเป็นของตน ดังนั้นจึงทรงปฏิรูปเสียใหม่เป็นระบบเทศาภิบาล แบ่งส่วนราชการออกเป็นกระทรวงอย่างสากล และกระจายอำนาจไปสู่ภูมิภาคในรูปของเทศาภิบาลมณฑล โดยให้งานของแต่ละกระทรวงขึ้นอยู่กับจังหวัดและจังหวัดขึ้นกับมณฑล เมื่อเป็นเช่นนี้ การเก็บภาษีอากรก็สะดวกขึ้น เมื่อมีคลังจังหวัดและคลังมณฑลเก็บรวบรวมภาษีอากรส่งยังกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ทำให้พิกัดอัตราภาษีเสมอภาคกันทุกจังหวัด ไม่ต้องเสียภาษีลักลั่นกันอย่างแต่ก่อน การจ่ายเงินตอบแทนให้กับข้าราชการ ก็วางอัตราได้แน่นอนตามตำแหน่ง ตลอดถึงเบี้ยบำนาญ ไม่ต้องจ่ายเป็นเบี้ยหวัดอย่างแต่ก่อน ดังนั้น จึงได้เริ่มมีการทำงบประมาณแผ่นดินกันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า หลังจากตั้งกระทรวงทั้งหลายได้สี่ปี ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ การเงินส่วนพระองค์ โปรดเกล้าให้แยกออกจากเงินของรัฐโดยเด็ดขาด ปีหนึ่งจะถวายให้ทรงใช้ในฐานะพระประมุขเท่าไร ก็กำหนดไว้ในงบประมาณของทุกปี แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เงินที่ได้รับและจับจ่ายใช้สอยส่วนพระองค์ ก็กลับเป็นประโยชน์แก่ราษฎรอีก เพราะทรงถือว่าทรัพย์นั้น ราษฎรถวายให้ พระดำริเช่นนี้ ทรงถือกันตลอดมาในราชวงศ์ ปรากฏเป็นสาธารณกุศลที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างให้กับประเทศอย่างมากมาย ทรงจัดการเรื่องระบบการเงินให้ทันสมัย โดยการออกธนบัตร ปรับหน่วยเงินให้เป็นหน่วยสิบเป็นบาทเป็นสตางค์ ตราพระราชบัญญัติมาตราทองคำขึ้น เป็นผลให้เงินตราไทยเข้าสู่อัตราแลกเปลี่ยนกับเงินตราต่างประเทศอย่างมั่นคง จนถึงกับมีการตั้งธนาคารพาณิชย์ขึ้นในรัชกาลนี้ ทางด้านการค้า ทรงทำนุบำรุงทั้งการค้าขายภายในและการค้าต่างประเทศ ทรงสนับสนุนให้มีการเพิ่มผลผลิต บุกเบิกที่ดินเป็นนาเป็นไร่ ขุดคลองส่งน้ำ ทั้งเพื่อการชลประทานและการสัญจรทางน้ำ ทรงสนับสนุนให้มีการสำรวจแร่ เปิดเหมืองแร่ในทะเล ออกกฎหมายอำนวยความสะดวก ตั้งกรมป่าไม้เพื่อการอนุรักษ์ไม้ การตัดถนน สร้างสะพานข้ามคลองทั้งในกรุงและต่างจังหวัด ตลอดจนถึงทางรถไฟทั้งสายเหนือสายใต้และตะวันออก เริ่มกันอย่างขนานใหญ่ในรัชกาลของพระองค์ ทรงสนับสนุนชักนำและโปรดให้ทางราชการดำเนินการอย่างแข็งขัน ทางทะเลมีการทำแผนที่ชายฝั่งสร้างประภาคารเพื่อประโยชน์ในพาณิชย์นาวี ปัจจัยที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการพัฒนาชาติคือการศึกษา ทรงเล็งเห็นในข้อนี้จึงทรงขวนขวายเป็นอย่างมาก เพราะโบราณนั้น การศึกษาเน้นหนักไปในเรื่องอักษรศาสตร์ และการปฏิบัติเพื่อประกอบอาชีพ เช่นงานฝีมือต่างๆช่างถมช่างทองช่างปั้น เมื่อมีการติดต่อกับชาวยุโรปมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงเร่งปรับปรุงการศึกษา เพื่อให้ทัดเทียมอารยประเทศซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักในการที่จะชักชวนราษฎรให้ส่งลูกหลานมาเข้าโรงเรียน เพราะเกรงว่าจะเอาไปหัดทหารให้ได้รับความลำบาก ต้องทรงตั้งต้นจากการขอบุตรหลานเจ้านายข้าราชการมาเข้าโรงเรียน ที่ตั้งในพระบรมมหาราชวัง มีโรงเรียนหนังสือไทย โรงเรียนมหาดเล็กที่ตำหนักสวนกุหลาบ โรงเรียนแผนที่ โรงเรียนภาษาอังกฤษ และโรงเรียนปริยัติธรรมที่เก๋งหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมา การศึกษาได้แพร่หลายเป็นอย่างมากในรัชกาลนี้ มีโรงเรียนแพทย์และพยาบาล อันเป็นรากฐานของมหาวิทยาลัยมหิดลในปัจจุบัน โรงเรียนกฎหมาย โรงเรียนนายร้อยทหารบก โรงเรียนข้าราชการพลเรือน ส่วนการศึกษาของเยาวชนทั่วไป ก็มีการจัดตั้งกรมธรรมการขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม แล้วยกขึ้นเป็นกระทรวงธรรมการ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงศึกษาธิการตราบถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ในการพัฒนาชาตินั้น แม้จะให้การศึกษาอย่างไร แต่ถ้าพลเมืองยังไม่เป็นอิสระแก่ตน ยังต้องตกเป็นทาสของผู้อื่นอยู่ การพัฒนานั้นก็ย่อมไม่ได้ผล เมืองไทยแต่โบราณนั้น ก็ยังมีการใช้ทาสเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ ผิดกันแต่เป็นทาสลูกหนี้ ได้อยู่กินกับนายเงิน ตลอดจนเครื่องนุ่งห่มนายเงินก็หาให้ และลักษณะงานก็เป็นงานบ้านงานสวนงานนา แต่ถึงกระนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชดำริว่าการที่จะปล่อยให้ราษฎรที่มั่งคั่งสมบูรณ์กดขี่ราษฎรที่ยากจน แม้นเมื่อบุตรหลานที่เกิดมา ก็ไม่พ้นจากการกดขี่นั้น เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ทั้งยังเป็นการถ่วงความเจริญของชาติต่อไปในภายหน้า จึงทรงจัดการเลิกทาสให้หมดสิ้น แต่การเลิกทาสนั้นไม่ใช่ของง่าย เพราะนายเงินก็ต้องอาศัยทาส ทาสก็ต้องอาศัยนายเงิน ถ้าเป็นไทยแก่ตัวทันที ก็ไม่รู้ที่จะทำกิน ทรงใช้เวลาถึงยี่สิบปีในการเลิกทาส โดยค่อยๆดำเนินการตั้งแต่ปีที่เสวยราชย์ เมื่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปี ก็จะเป็นไทยแก่ตัว ด้วยวิธีนี้ทั้งนายเงินและทาสต่างก็มีเวลาเตรียมตัวค่อยปลดปล่อยกันไปจนหมดตามเวลาที่กำหนดไว้ พระองค์เอง เมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบสองรอบ ก็สละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไถ่ทาส ที่เป็นคนดีสี่สิบคนให้เป็นไทย แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานไร่นาและเครื่องใช้สอยต่างๆ ที่จะได้ไปประกอบอาชีพ เป็นผลให้มีผู้เจริญรอยตามพระยุคลบาทไม่น้อย การเลิกทาสในประเทศต่างๆมักเป็นไปด้วยความยากลำบาก ถึงกับฆ่าฟันกัน แต่เมืองไทยเป็นไปโดยสงบ มิได้มีร้าวฉาน ชาวโลกจึงพากันสรรเสริญพระองค์ว่า ทรงพระปรีชาสามารถยิ่งนัก ในรัชกาลที่ห้า เป็นสมัยที่ประเทศมหาอำนาจตะวันตกออกล่าเมืองขึ้นทางเอเชีย ประเทศเพื่อนบ้านของไทยล้วนตกเป็นเหยื่อมหาอำนาจเหล่านี้เสียสิ้น เว้นแต่ญี่ปุ่นจีนและไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพาสยามรัฐนาวาฝ่าคลื่นลมในยุคนั้นมาด้วยความยากแค้นแสนสาหัส ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ในเมื่อถูกข่มเหงเอารัดเอาเปรียบ ยอมเสียประโยชน์ส่วนน้อยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่ไว้ ด้วยสถานการณ์ดังกล่าว พระองค์จึงทรงดำเนินนโยบายป้องกันประเทศทั้งด้านเจรจาความเมืองระหว่างประเทศ และเสริมสร้างกำลังป้องกันให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ด้วยความหวังว่าอย่างน้อย ก็พอได้มีโอกาสต่อสู้ มิใช่จำยอมแต่ถ่ายเดียว ทรงทำนุบำรุงการทหารอย่างจริงจัง ทั้งทหารบกทหารเรือ ได้ตราพระราชบัญญัติการทหารขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด พอถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งกระทรวงกลาโหมขึ้น แล้วทรงโปรดให้จัดระบบทหารตามแบบอย่างของยุโรป มีการฝึกหัดใช้อาวุธอย่างใหม่ ทางทะเล ได้มีการซ่อมแซมและสร้างป้อมปราการขึ้นใหม่ จัดให้มีกองทัพเรือประจำตามเมืองท่าสำคัญสำคัญ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเรือรบ เรือราดตระเวนขึ้นหลายลำ นอกจากการป้องกันประเทศแล้ว ยังทรงจัดการรักษาความสงบภายในให้เป็นไปอย่างมีระเบียบแบบแผน จัดตั้งกรมตำรวจอย่างสากลขึ้นการตั้งกรมตำรวจนั้นยาก เพราะคนไทยถือว่าเป็นงานชั้นต่ำ เป็นงานของคนสิ้นคิด หากินด้วยการรับจ้างเฝ้าถนน เมื่อแรกตั้ง จึงต้องจ้างฝรั่งมาเป็นนาย จ้างแขกมาเป็นพล ซึ่งก็มีปัญหาเพราะพูดกันไม่รู้เรื่อง ทรงจัดการโดยเอาคนไทยเข้าแทรกทีละน้อย จนดำเนินการได้ในที่สุดทั้งในกรุงและหัวเมือง เป็นตำรวจนครบาลตำรวจภูธร ทำให้ชาวต่างประเทศที่เข้ามาค้าขายเกิดความมั่นใจในความปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ต้องเกรงอำนาจโจรผู้ร้ายและอั้งยี่ เกือบตลอดรัชกาล ทรงโปรดที่จะเสด็จเยี่ยมราษฎรทั้งในกรุงและหัวเมือง บ่อยครั้งที่เสด็จอย่างลำลองมิให้ผู้ใดทราบ เรียกว่าเสด็จประพาสต้น การเสด็จเยี่ยมราษฎรนี้เป็นประโยชน์ในการบริหารราชการมาก ทรงเข้าถึงราษฎรโดยทั่วไป ทรงทราบถึงความทุกข์ ทอดพระเนตรเห็นช่องทางที่จะทำให้เกิดความสุข พระสกนิกรในรัชกาลนี้ ไม่มีความรู้สึกว้าเหว่ ได้รับแต่ความร่มเย็น นอกจากนั้น ยังได้เสด็จพระราชดำเนินต่างประเทศถึงเจ็ดครั้ง มีเมืองชวาสามครั้ง อินเดียพม่ามาลายูแห่งละครั้ง และที่สำคัญคือ เสด็จเยือนนานาประเทศในทวีปยุโรปถึงสองครั้ง โดยไม่ได้ทรงย่อท้อต่อภยันตรายและความยากลำบาก เพราะการเดินทางครั้งกันนั้นมิได้สะดวกสบายเช่นในปัจจุบัน การเสด็จต่างประเทศของพระองค์ได้สร้างพระราชมัยตรีกับนานาประเทศให้รุ่งเรือง เผยแพร่เกียรติคุณของประเทศให้ปรากฏ ทั้งยังได้นำแบบแผนอันดีมาพัฒนาประเทศ พระราชจริยาวัตร พระปรีชาสามารถของพระองค์ ได้รับความยกย่องจากประมุขของประเทศสำคัญสำคัญ เป็นเหตุให้บางประเทศที่คิดจะเบียดเบียนไทยต้องระงับยับยั้งความคิดนั้น เวลาที่เสด็จอยู่ในโลกนั้นน้อยนัก เพียงห้าสิบเจ็ดปี ก็เสด็จสวรรคาลัย ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต หลังจากทรงพระประชวรไม่นาน ทันทีที่ข่าวสวรรคตแพร่ออกไป เสียงร้องไห้คร่ำครวญระงมตั้งแต่บนพระที่นั่ง กระจายไปทั่วทั้งเมือง ทั้งประเทศ เมื่อเวลาอัญเชิญพระบรมศพ จากพระราชวังดุสิต ถึงพระราชวังหลวง ตามถนนราชดำเนิน ท่ามกลางความมืด ท่ามกลางเสียงฟ้าคำรน มีแต่เปลวเทียนควันธูป กลิ่นดอกไม้ สองข้างทางวอมแวม พอพระบรมศพ ขึ้นพระมหาปราสาท ฝนก็หลั่งลงมาแข่งกับน้ำตาของชาวเมือง
พระ ทูล กระหม่อม แก้ว พระรม โพธิ์ทอง พระเสด็จ สู่สวรรค์ ชั้นใด ข้า พระบาท ขอตาม เสด็จไป พระพุทธเจ้า ข้า